เด็กสาวเบิกตากว้างก่อนจะปัดขวดน้ำล้มลง ทันใดนั้น คุณยายที่นั่งอยู่ฝั่งตรงข้ามก็จำได้ทันทีว่านี่คือแมวน้อยที่จากโลกนี้ไปแล้ว คุณยายยื่นมือออกไปลูบเจ้าแมว แต่เจ้าแมวกลับเบือนหน้าหนีทำเป็นไม่สนใจ กิริยาเหล่านี้ช่างเหมือนตอนที่มันยังมีชีวิตอยู่ไม่มีผิด เมื่อเห็นว่าหูที่เคยบาดเจ็บของเจ้าแมวหายสนิทแล้ว คุณยายก็ดีใจมาก แต่เจ้าแมวกลับสงสัยว่าทำไมเจ้าของของมันถึงยังคงดูแก่ขนาดนี้ ที่จริงแล้วในสวงสวรรค์ทุกคนสามารถเลือกอายุขัยได้ตามที่ต้องการ และคงอยู่ในวัยนั้นตลอดไปได้คำถามนี้จี้ใจดำคุณยายเข้าอย่างจัง เพราะก่อนที่สามีของเธอจะเสียชีวิตเขามักจะบอกเสมอว่าเธอสวยและน่าหลงใหลที่สุดในวัยนี้ ดังนั้นเธอจึงเลือกอายุนี้โดยไม่ลังเล แต่เธอไม่คาดคิดว่าเมื่อได้กลับมาพบกันอีกครั้งบนสวรรค์สามีของเธอกลับเลือกรูปลักษณ์ตอนที่ยังหนุ่มแม้เธอจะมีความสุขที่ได้อยู่บนสวงสวรรค์แต่เธอก็ไม่อยากเผชิญหน้ากับเขาด้วยใบหน้าแบบนี้ เพื่อให้เจ้าของของเธอได้มีเพื่อนมากขึ้น เจ้าแมวจึงพาคุณยายไปยังสถานที่แห่งหนึ่งที่นั่นมีกลุ่มคนหลากหลายวัย แต่ทันทีที่คุณยายนั่งลง เธอก็ต้องตกใจ ชายชราตาบอดคนหนึ่งเอาแต่นั่งดมกลิ่นบนตัวเธอ ส่วนชายข้างๆ ก็เอาแต่นั่งเล่นลูกเทนนิสอย่างซุ่มซ่าม คุณยายสงสัยว่าพวกเขากำลังทำอะไรกันอยู่ คุณย่าที่นั่งข้างๆ จึงบอกกับเธอว่าทุกคนกำลังรอเจ้าของของพวกเขาอยู่ คุณยายเต็มไปด้วยความสงสัย จนกระทั่งประตูเปิดออก เมื่อเห็นบรรดาเจ้าของที่พวกเขาพูดถึง เธอก็เข้าใจในทันที ที่จริงแล้ว คนเหล่านี้ล้วนเป็นสัตว์เลี้ยงที่จากโลกนี้ไปแล้ว ซึ่งกำลังรอคอยที่จะได้พบกับเจ้าของของพวกเขาทุกคนบนสวรรค์ และในช่วงเวลาแห่งการพบกัน พวกเขาจะกลับคืนสู่ร่างเดิม แล้ววิ่งอย่างมีความสุขเข้าหาเจ้าของของพวกเขา แต่ชายชราตาบอดคนนั้นกลับมองไม่เห็นเจ้าของของเขา จนกระทั่งมีชายร้องไห้คนหนึ่งเดินเข้ามา ชายชราด้วยกลิ่นของเจ้าของ เขาก็กลายร่างเป็นสุนัขพันธุ์โกลเด้นในทันที และกระโดดกอดเจ้าของที่กำลังหลั่งน้ำตาด้วยความสุข แล้วคุณล่ะ มีสัตว์เลี้ยงที่คุณอยากเจออีกครั้งไหมคะ